สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยเด้อพ่อพี่น้องครับมื้อนี้แอดกาพาพ่อพี่น้อง มาเกาะติดโตเลขเซียนเลียนนะครับ เป็นหยังแอดค่อยได้มาติดตามครับพ่อพี่น้องครับ เซียนเลียนนี่นะครับ ให้3ตัวตรงๆบ่ต้องกลับด้วยครับพ่อพี่น้องครับแต่ก็บอกก่อนว่าเป็นเลขคำนวณเด้อพ่อพี่น้องเด้อเพิ่นเข้ามา สองงวดติดนี่ นะครับแต่ว่าหลังจากหันไปกับเขา2ตัวมั่งให้3ตัวเขา2จังซี่นะครับ ก็เลยยังบ่ทัน มั่นใจปานใดสำหรับ2งวดมานี่เข้า3ตรงตรงนี้แอดก็เลย ได้มาติดตามฝากตอนพ่อพี่น้อง FC เพื่อสิบ่ให้พลาดโอกาสนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราก็สิมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับ งวดวันที่1พฤศจิกายน2564เนี่ย นะครับ เลขเซียนเลียนเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับพ่อพี่น้องอย่าพลาดนะครับติดตามไว้นะครับสำหรับเลขเซียนเลียนเนี่ยถูกมาตลอดนะครับเป็นหยังแอดค่อยรู้ว่าถูกมาตลอดเพราะว่าแอดแนมเพิ่นมาตลอดเด้ จนเมื่อนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์มันเข่า3ตัวตรง2งวดแล้ว นะครับ3ตัวตรงไม่ต้องกลับพร้อมนี่ครับพ่อพี่น้องครับก็กดติดตามแล้วไว้ครับกดติดตาม กด กระดิ่งนะครับไว้นะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากช็อตแต่ละช็อตช็อตเด็ดๆของเซียนเลียนนะครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนของเซียนเลียนเองเนี่ยนะครับเป็นเลขคำนวณแต่ว่ากับฝันประกอบนำ งวดใด มั่นใจเอาง่ายๆว่าเซียนเลียนเนี่ยซื้อเลขบ่หลายตัวได้พ่อพี่น้อง ซื้อเลขหางเดียวเท่านั้นเด้สองหางหางเดียวเท่านั้นเด้ สามตัวหมายถึง3ตัวนะครับเด้อ ซื้อเลข3ตัวสองหางจังเสียแล้วงวดซื้อหางเดียวถือโป้งเลย ครับ คันตัด2ตัวเนี่ยแทบสิบ่พลาดเลย นะครับแต่ว่าเลข2ตัวเพิ่นก็บ่ให้หลายให้คู่เดียวไปกลับจังสิครับอ่ะจังได๋เฮามาฟังเบิ่งว่าเซียนเลียนงวดวันที่1พฤศจิกายน2564เพิ่นสิให้ตัวใดครับ ตามมาฟังพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
เออดีว่าดี
มื้อนี้เฮากลับมาอยู่ที่บ้านพ่อเลี้ยนนะครับหรือเซียนเรียนนะครับ
อืม
ให้ว่า สถิติเราเฮ็ดไว้ก็3ตัวตรง2งวดติดนะครับ สำหรับเลขพ่อเลี้ยนนี่คือเป็นเลขคำนวณเนาะพ่อเลี้ยนเนาะ
แม่น
เป็นเลขคำนวณงวดว่างหนึ่งนี่ให้ว่า เฮกัน ยกหมู่บ้านนะครับเนื่องโดยว่า พ่อเลี้ยนนี่ให้เลขตัวเดียว372ครับพ่อพี่น้องครับ นะวันนี้เขาก็เลยมาขอแนวทาง เพราะเพื่อนเลขในส่วนของเลขพ่อเลี้ยนนี่เป็นเลขคำนวณพร้อม แม่นบ่
เออ
เป็นเลขคำนวณพร้อมเลขฝันประกอบพร้อมบ่คือใด
แม่นคันเฮาฝันประกอบมันจังถือ
มันก็จะชัดเจน
มันค่อยชัดเจนคันว่าฝันประกอบมันคือจังว่าเฮาได้ซื้อหลายตัวจังซี่นะ แต่ว่าอันนี้สิให้ไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ให้สามคู่เท่านั้นแหละ
โอ้ให้สามคู่มีสองตัวนำ
ให้อัน บนนี่สองคู่
เอาเลขที่เฮาที่ให้มื้อนี้เป็นบนหรือล่าง
ให้บุญนะบน
ให้บนเนาะ
เออ
เป็นเลขบน
เออให้ เอาให้
มันเถียงมาจากงวดละเลขพอเรียน
ว่ามันถือมาหลายงวดแล้วแต่ว่าคันว่างหันมันก็เด่นหา กับเจ็ด
ครับ
คันหานั้นนี่เป็นเลขล่างมันบ่ออกมันถึงเลขอันเขา
โอ้
บาดนี้ มันเด่นหากับเจ็ด
ครับ
บาดนี้เจ็ดมันดับหลักหน่วยเลขเก่ง
ครับ
หกดับหลักสิบ
ครับผม
งวดนี้มันเพิ่น ดับหลักสิบที่เจ็ด
โอ้ เป็นหยังงวดวังสองงวดขึ้นหลังนี่คือว่างวดวังหนึ่งนี่372เป็นหยังก็ได้ตรงคักแน่แต่บ่ต้องกลับเลยวันนี้แม่
มันมาฝันประกอบฝันว่าเขาเอางูมาให้
โอ้เป็นฝันประกอบ
งูสามตัวตัวหนึ่งมันน้อย
ครับ
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่177
177
กับ377มันบ่ได้เลยได้ซื้อ277นะ
โอ้
มันเลยบ่เกี่ยว
ครับ
งูสองตัวมันก็บ่เป็น72บ่ซั่นดิ
โอ้
เพราะว่ามันได้เจ็ดหลักสิบเป็นบ่
ครับผม
บ่กลับความดีล่ะไปซื้อเห็นบ่
ซื้อบ่กลับแม่ซื้อเลขบาทเดียวถือโป้งเลยสองงวดแล้ว ให้ว่าซื้อเลขบ่ต้องกลับบ่ต้องลีลาไว้กันต่อไป
งวด
บ่ต้องซับหลายประตู
งวดบางหันมันได้3
ครับ
7 4นี่เนี่ย3 7 4
เอางวดวันนึงได้3 7
มันก็3 7 2บางงูสอง
ครับผม
งูสองตัวซ้ำกัน
ครับ
งูสองตัวซ้ำกัน
เอาง่ายๆเลย ตัด374ทิม
ตัดที่มันซื้อยากซื้อบ่ได้นี่
โอ้
ก็ซื้ออยู่ก็ซื้อไว้100อยู่
ครับผม
เพราะว่ามันเขามาขืน
โอ้บัดนี้ก็เลยมาเทื่อน372บาทเดียวแม่นโป่งเลยเนาะ
งวดนี้เพิ่นได้เอา3ก็ได้39หลักร้อยกับ2
งวดนี้เห็นบ่
เออ
งวดนี้ให้สองหางให้จักหางครับ
อันนี้สิให้สองหาง
โอ้งวดนี้ให้สองหางคืองวดบางหนึ่งตัวนี้
เออ มันมี62อีกเด้อถ้า
ครับผม
ถ้ามันบ่ถือ ให้ท่านนี่น่ะเรียก
บัดนี้เด่นแน่บัดนี้ตัวใดเด่นเด่นหลายกว่าหมู่ หมายถึงเลขในชุดนี้ตัวใดเด่นหลายกว่าหมู่
เด่นตัวนี้เท่านั้นน่ะเรียก
ครับผม
อันที่เสียวล่างน้ำว่าซั่นแต่ว่ามัน งวดนี้มันมีดับ อันนั้นแหม
ครับ
เจ็ดนี่มันสิดับหลักสิบที่งวดนี้
ครับ
เจ็ดดับหลัก
ดับหลักสิบนะครับเดี๋ยวผมไปทายทั้งนั้นจังหน่อย
มันสิเป็น04จังซี่ละล่าง ประมาณ
ล่างมันบ่ครับ
ประมาณนี้ แต่ว่าบ่มั่นใจเท่าอันตัวบน
งวดนี้ท่านฝันไปเหมือนตอนงวด
บ่ทันได้ฝัน
ท่านได้ฝันมันบ่มีแต่ได้ตัวเด่นมาคือสูตรคำนวณนี่ได้เด่น6มา
สูตรคำนวณมาเด่น6
เด่น6แล้ว2นี่เป็นกำลังวัน
2กำลังวันนี่หลักร้อย
ก็โอ้กำลังวันมาหลักร้อยแน่นอน2มาแน่วัน
มา2กับ3ก็ตัวเก่า
ไม่2ก็3ได้2ตัวก็คือ2กับ3สำหรับหลักร้อยเนาะ สรุปวางสั้นแต่ว่าหลัก10นี่มา6ตัวตัวเดียวเม็ดเดียวครับ
ตัวเดียว
โอ้ นี่แหละครับเจ้าตำรับ3ตัวตรง2งวดติดไม่ต้องกลับครับนี่ละเซียนเลี่ยนครับ
งวดก่อนก็ได้จังซี่เด้
ครับ
มันได้อัน371บ่
ครับ
71บาทนี่ก็ได้372เนี่ย อย่าเลยซื้อตัวเก่านี้มันคือเขา มางวดนี้ด้วย
งวดก่อนจะถืองวดก่อนเนาะ
ถืออยู่ได้5,000ถือ2ตัวเพราะว่าบ่มัก71
ครับผม
ก็เลยตัดถิ่มเขาหลักร้อย
แต่ว่าสั้นมันจัง
เรียกกินดอกซ่าบ่ได้ดอก
ครับผม
บ่มีเวียกก็เลยกินเลยเด็กสั้นล่ะ
ซ่าบ่ได้ดอกแต่ว่าถืออยู่บ่เศร้าถืออยู่ตลอดนี่ถือเลข ถืออยู่ตลอดแต่ย้อนสูตรนี่ล่ะที่บอกว่า
สูตรนี่แหละ
นะ
ไปเฮ็ดเอาซื้อเอานี่แหละ
เฮ็ดเอาซื้อเอา
แต่ว่างวดนี้ วันมันคือ2
ครับ
วันจันทร์มันเป็นวัน2
ครับ
แต่ว่าตัวเก่ามันสิมา3อีกก็บ่รู้
ระหว่าง2กับ3นี่เบียดคู่ขี้กันมาอยู่นั่นเถอะ มักทั้ง2ตัว
มักทั้ง2ตัว
แต่ว่าเด่นบนเป็นบนแม่นบ่
วิ่งเลย6อย่างเดียว
เด่นบนมี6แน่นอน
วิ่ง6
ถ้าให้ฟันหลักคือหลัก10แน่นอน
หลัก10แน่นอนก็ว่ามัน ไม่มี2ตัวเท่านี้แหละซ้ำๆกัน
คันตัด2ตัวเด่นมากก็คือได้6 2เนาะ
ก็เด่นมาแล้วเด่น6อย่างเดียวนี่วิ่ง6ตัวเดียวเลย
ครับผม ตัวจับกู้บนไหมพ่อ
นี่จับคู่ให้แล้วซ้ำนั่นแหละเอาหลายตัวหลายยังว่าเฮ็ดว่าคือหลายแท้อยู่ในกระดาษนี่
โอ้แต่ซ้ำนี่ก็พอแห้งแต่ว่าเราซื้อเลขบ่หลายตัวดิ เราสิซื้อเลขอยู่อย่างหลายแต่2-3ตัวซื้อรถจังซี่นะ แต่ว่าชัดเจนอยู่นี่
ว่างั้นเขาล็อกไปซื้อมาออกตัวเก่าเลขเฮ็ดไว้มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างคู่งวดเด้
ครับ
เขาคู่งวดแต่ว่ามันหลายเฮาอาจสิตัดบ่ถือก็อย่างทั้งเที่ย
ครับผม
แต่ว่างวดนี้มันได้หกตัวเดียว งวดว่างหันได้ 5กับ 7หลัก 10แต่ว่าหามันสิมาเป็นลางมันมาบ่ได้เขาเลยล็อกมันมาออกนี่
เป็นหยังหลักหน่วยคือเอาเก้าใส่กับสามใส่บัด
มันก็มีสิมาตามสูตรมัน
โอ้มาตามสูตรเนาะบ่แม่นว่ามักตัวใดเอาใส่โลดบ่แม่น
เออ เอาสองใส่ก็ได้นี่สองก็จำมันมานี่
ครับ ให้ว่าเอาจังซี่
เอา นะ
หลักหน่วยนี่932 เนาะ
เออ 932ก็ได้
หลักสิบนี่คือหกตายตัว
เออ
ครับผม
นี่เท่านั้นแหละ
ครับผม อันนะค่อยสิสรุปได้วันครับว่า
อืม
ครับผมบัดนี้สิขออนุญาตสรุปเอาขอบคุณพ่อเรียนหลายๆสำคัญตอนนี้ก็ได้
นี่เท่านั้น เออดีเลยดี
ครับผมขอบคุณครับบัดนี้สิขออนุญาตสรุปให้ FC ฟังบัดนี้มายืมเนี่ยกระดาษบัดนี้
<laughs>
บ่กระดาษไหมกระดาษเขียนไว้
ว่าสิออก 374 นี่เลขมัน
ค่อยสิชัดเจน หืม
โนดวังหันว่าสิออก374ที่มันบ่มามันถูกเลขดังเขา มันเลยขา มันเลยมาออกตัวบ่มักเลยบ่ซื้อหลาย
ว่าเพื่อนเลขล่างนี่บ่มั่นใจบ่เพิ่งเลย
50 50อยู่แต่ว่า
แต่ว่าบทนี้ชัดเจนแล้ว
มันชัดเจนแล้ว 2 3 4เออ นี่4กับ0 ล่ะ
งวดก่อนยังบ่คักปานใดงวดก่อนว่าสิสัมภาษณ์บ่เนาะหรือสิบ่สัมภาษณ์เนาะว่าซั่นดอก งวดนี้มาถือสามตัวอีกว่านี่เอ้าไปสัมภาษณ์เราก็น่าเราให้สัมภาษณ์บ่ซั่นดอก ก็แบ่งปันกันไปเนาะ
สัมภาษณ์อยู่ก็ถ้ามันนั่นบ่ถือก็มาว่ากัน
เขาเจ้าว่าดอกมีเขาเจ้าแต่เขาเจ้าให้
โอ้ยตัวกูเพิ่นว่าเด้
อืม
มักบ่ล่ะ0440
หนักอยู่ มันเขาเลข